อยากดึงดูดคนรักเยอะๆ ให้ทำแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดึงดูดคนรัก สามารถที่จะดึงดูดได้ค่ะ ไม่ยาก ที่สำคัญเพื่อนๆมากำหนด คนรักที่อยากจะดึงดูดก่อน ชอบบุคลิกยังไง บุคลิกหน้าตาเป็นยังไง นิสัยใจคอเป็นยังไง ใจดีขนาดไหน เขียนให้ชัดเจนให้เห็นภาพคนรักที่เราอยากได้ ตัวเราเองก็ต้องคิดบวก มองโลกในแง่บวก มองแต่สิ่งสวยๆงามๆ สิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรา ตาเรามองความสวยงาม จิตใจเราก็เบิกบาน ปลื้มปิติไปด้วยกับสิ่งสวยงามค่ะ คิดบวก มีความสุข สนุก กับการใช้ชีวิตของเราเองในแต่ละวัน เราก็สามารถที่จะดึงดูดคนรักเข้ามาได้ เปิดใจให้กว้างนิดนึงค่ะ อย่าปิดกั้นตัวเอง ถ้าเราปิดกั้นตัวเอง เราไม่มีโอกาสได้เจอคนรักนะคะ เปิดใจ เปิดกว้าง ที่จะพบคนให้กว้างขึ้น เข้าสังคมมากขึ้น ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นมากขึ้น แล้วเราก็จะเจอคนรัก เขาจะอยู่ในที่ที่เราทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ ที่ชอบเหมือนเหมือนกัน เขาจะอยู่ในนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็เจอค่ะ ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็ไปทำกิจกรรมอันนั้น ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวก็ดึงดูดเข้าหากัน ถึงเวลาก็เจอกันจนได้ค่ะ แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมาตอนไหน ไม่ต้องไปกังวล ถ้าเรายิ่งกังวลทำให้เราเครียด มันก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดได้ เราก็ไม่ได้เจอคนรักนะคะ ปล่อยวาง ถึงเวลาก็มาเอง ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวก็มา ไม่ต้องห่วง ยังไงก็มา ขอให้เราทำจิตให้บริสุทธิ์ มีความสุข ถ้าเรามีความสุข เราก็สามารถที่จะดึงดูดคนรักที่ดี คนรักที่ใช่เข้ามาได้ ดอกเตอร์Darling เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้ Doctor Darling ด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ